ไปก็ไป
Rainbow Path! Bloodbath. Rainbow! Three seconds to go. You have defeated an enemy.
ไม่กลับเด้อไม่กลับเด้อใครจะกลับน้องไม่กลับ เอาเพื่อน สีแล้วสีแล้ว
You have defeated an enemy.
เชิบเชิบเชิบเอาป้อมเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed a tower.
เพื่อนมาเร็ว
รวมตัว
You have defeated an enemy. Double kill.
อื้อ
Your team has destroyed. Triple kill.
เลิศเกิน
You have defeated an enemy. Shut down.
เล่นเสือถั่วตัวไหนอ่ะ
รวมตัว Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใครเกิด กรุณาทำตามด้วยนะคะ อืม สิบสองดาวแล้ว วันนี้ขอสิบห้าไม่ขอลบมาก ขอสิบห้าพอ
ยินดีต้อนรับ
คัดแบบเมื่อวาน ตอนนี้ไม่คัดคือคอนมันไม่ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่รู้ว่าแบบคอนที่เข้ามากี่ดาวมันดูไงอะ แก้มโตโพสโชว์ก้นทำไม ฮะ
ศัตรูไปด้วยกัน
ใครโชว์ ไม่มีหรอก จ้าวกระบงเหียนวันนี้ไปเรียนแล้วบอ ไปฮอดโรงเรียนบ่เนาะ มาช้าจังครับพี่วันนี้ พี่อยากลองเปลี่ยน พรุ่งนี้พี่กลับไปเวลาเดิมแล้วพี่ไม่ไหว ตกเย็นมาเป็นไรหนังตาจะปิดง่วงนอน คือไม่หนูไม่ได้ง่วงหรอกเอาจริงความจริงเลยไหมหนู stream เวลานี้ไม่ค่อยได้เพราะว่าหนูมักเลาะ พอพระอาทิตย์เริ่มตกดินปุ๊บอากาศเริ่มดีต้องออกจากบ้านต้องออกไปกินข้าวต้องออกไปแบบ ไปร้านลาเข้าใจไหมแต่ถ้าตอนแดดออกนี่คือจะมุดอยู่ในบ้านทั้งวัน พอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บก็ ต้องออกต้องออกจากบ้านไปไหนก็ได้ ได้หมด พรุ่งนี้มาสองทุ่ม
Blood.
อืม สองทุ่มเลยเหรอ
An enemy has been defeated.
อึ๊บ โอเค
ป้อมเลนกลางของเรา
Invite me next โอเค I will invite you ไหนรูปชุดนั้นอะชุดไหน ชุดที่ถ่ายไปวันนี้เหรอ อุ้ย ชุดที่ถ่ายไปวันนี้น่ะ มันเรียบร้อยเกินอะดิ หนูไม่สี่เลยเนี่ย อยากสี่เด้ อีกนิดนึงเองกลับบ้าน <laughs> เพื่อน เพื่อนให้กลับก็ไม่กลับ โทษโทษ เราเล่นมุก สี่แล้วสี่แล้ว
You have defeated an enemy.
เอาเลยเพื่อน ปล่อยคิวเลนมา กัดไวเดอร์ ยังยัง
Ultimate. Double kill.
อืม กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
An enemy has been defeated.
เอสโอรายงานตัวฮะสวัสดีฮะสวัสดีพี่อภิสิทธิ์สวัสดีค่ะ ขนมอะไรเหรอคะ ขนมฟาร์มเฮาส์ค่ะ เป็นแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเค้กโร มีห้ารสชาติอร่อยมากเลยนะ จริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หนูเชื่อว่าคนไทยประมาณเกินครึ่งอ่ะ เคยกินของฟาร์มเฮาส์สักอย่างหนึ่ง ใช่ไหม รู้จักไหมขนมปังฟาร์มเฮาส์อ่ะ อิถูกแล้วก็อร่อย
Ultimate.
ไปเลยบ่ ไปก็ไป
Bloodbath. You have defeated an enemy.
ไม่กลับเด้อไม่กลับเด้อใครจะกลับน้องไม่กลับ เอาเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่นาวพลสวัสดีค่ะ วันนี้ go to สิบห้าดาว วันนี้เขามีแข่งด้วยนะ แต่เราเราดูมาแล้วสองเกม เอาขี้เกียจดูอีก เรารอดูแมตช์ทารอน เดี๋ยวจะไปสักตรงหน้าอกแล้วเนี่ย ทารอน
ป้อมเลนมังกรของเรา
<laughs> พี่นาวพลสวัสดีค่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เชิบเชิบเชิบเอาป้อมเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed a tower. Ultimate.
เอาแล้วหนูอันติเพื่อ
Be obsessed with this
อุ้ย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 เดือดว่ะ
Shut down.
ถอย
Rainbow Path! Rainbow Shut down.
ถอย
This power will lead the future!
ฝากน้องวิวนะแก้มโตสวัสดีพี่อนุชีสวัสดีครับ อืม พอตกสี่ห้าโมงอยากกินแบบเนื้อย่างเนาะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมูตี
กินเนื้อย่างกินชาบ กิน กินอะไรอีกกินยำ
An enemy has been defeated. Onslaught.
เพื่อนมาเร็ว
รวมตัว
You have defeated an enemy.
ระวังนะ
Your team has destroyed a tower.
เชิบเชิ บ มังกรบ่อ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
สวัสดีนะคะพี่ชายทองสู้ค่ะเยิ้มๆเห็นแก้แล้วอยากหยิกหยั่งพี่แจ็ค
Dragon has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อื้อ
Your team has destroyed a tower.
อื้อ <laughs> เมื่อกี้ไปตลาดนะซื้อไส้กรอกหมู
You have been defeated.
เปรี้ยวมาสองไม้กินปะชอบกินไส้กรอกอยู่แต่ไม่ชอบกินเปรี้ยว ชอบกินไส้กรอกไม่เปรี้ยวอ่ะมันมีนะ มันจะมีแบบเปรี้ยวกับแบบไม่เปรี้ยว ชอบกินแบบเพราะว่าหนูไม่ชอบกินแหนมไง ชอบไหมวะ แล้วแต่ลม แต่ไม่ค่อยชอบ ก็เลย ไม่ชอบกินไส้กรอกเปรี้ยวชอบกินไม่เปรี้ยวมากกว่า
Onslaught. Bloodbath. An enemy has been defeated.
บักคิวเล่นดันกลางเด้อ เราไม่สน
โจมตี Dark Slayer ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี skill ultimate ฝากดูแลป้อมด้วย
มีวุ้น วุ้นเผ็ดกับไม่เผ็ดด้วยใช่หรอ
ของเราถูกโจมตี
สวัสดีค่ะน้องแก้มโตสวัสดีค่ะ
Your tower has been
เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่ามาจกเรานะ
destroyed a tower. Bloodbath. Double kill. Triple kill.
เลิศเกิน
You have defeated an enemy. Shut down.
เล่นเสือถั่วตัวไหนอะ
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใครเกิด
An enemy
อีเมจมันเกิดอะ
has been defeated.
เกิดเยอะเลย
Has destroyed a tower.
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ถอย
เจิบเจิบเจิบ
รวมตัว
เจิบเจิบเจิบมันน่าจะไปรอเราแน่เลยตรงเนี้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แก้มโตสวัสดีค่ะหนูอยากกินตำหอยแครงมากตอนนี้ เล่นไปก็นึกถึงของกินไป
Has been defeated. Dominating. Shut down.
เจิบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจิบเจิบสู้ๆวันนี้สิบห้าดาว อีกสามดาวเท่านั้น กำ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าเล่นกับหนูจ้ามาสิตาหน้า
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรู
An enemy has been defeated.
เลย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. You have been defeated.
สวัสดีพี่แฟงลีนสวัสดีค่ะ พี่ดอนสวัสดีครับ มาต่ออะไรเล่นตาหน่ะพี่ตูนเข้าเกมยัง เอาตัวอะไรนะ คอมมานเดอร์ไหวไหม ตัวคอมมานเดอร์มา โอ้โห ทีมเราติดเม็ดกันกระจุย ว่าแล้วทำไมชิลจัง